ใครเอ่ย ออกไม่ได้ ติดถึงไม้
ช้างหาทางออกไม่ได้
อืมมาแล้วครับ อืม แม่น้อยกับลูกน้อย พี่เมฆา ครับ อืมออกมาครบห้าแล้ว ทากติดขา อืมไปแล้วครับ โหพี่แม่น้อยกิน
ไปมานี่เร็ว มาเร็ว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 
วิ่งตัดคนเลยนะ
พากันไปเที่ยวไหนเนาะไปลงเล่นน้ำหน่อย มากินโซดานะ